ตอนนี้นะครับยืนอยู่ที่บริเวณ จุดตัดทางด้านใต้ของ สถานีบ้านโป่งนะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทาง สุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่านจุดตัดทางด้านใต้สถานีบ้านโป่งนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับเพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ อาคารหลังใหม่ก็กำลังจะเสร็จนะครับ ตอนนี้สถานีบ้านโป่งนะครับใช้สถานีหลังเก่าอยู่นะครับ นี่นะครับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ ผู้โดยสารกำลังลงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ